ใกล้เคียงไหมบางพระเอกสตาร์ทอัพ
เหมือนเลย
หมายถึงพระเอกใช่ไหมเหมือน
เหมือนคอนดอกเลยหน้าดิน เว้ย
โวยวายอะไร
เราจะทำขนมให้ดินกิน
อ้าว
เราจะทำขนมเกาหลีให้ดินกิน
ทำไม ดินต้องกินด้วย
เพราะว่าดาอยากทำ
ดินไม่อยากกินอ่ะดินอิ่มนะ
ไม่เอา เราทำดินก็ต้องกิน
ได้จะทำอะไร จะทำอะไรให้ดินกิน
เราจะทำคอร์นด็อก
คอร์นด็อกคืออะไรอ่ะ
เคยดูเปล่าในซีรีส์
อาหารหมาอะไร อะไรคือ
ข้าวโพดหมา
อะไร
เคยดูว่าในซีรีส์
ดินไม่ค่อยดูซีรีส์ดินอ่านแต่หนังสือ
แย่มันเป็นไส้กรอกไงแล้วก็เสียบชีสแล้วก็คลุกแป้งแล้วก็ทอดแล้วก็มันก็จะยืด
คืนนี้คือรายการดาใช่ไหม
ได้
รายการอะไร
รายการอะไรอ่ะรายการอะไรอ่ะ
ดา
ด้า
เป็นคนชอบเตะเมีย
นี่เราจะทำแล้วเราจะใส่แป้งเดี๋ยวจะดูไหมว่าดาทำยังไงใส่แป้ง
คอนดอกคืออะไรแบบไหนขึ้นรูปให้ดูหน่อย
ก็บอกอยู่ว่าใส่มีไส้กรอกปิ้ง
ไส้กรอกโอเค อ๋อนั่นคือคอนดอก
ใช่ใส่กะเอาอ่ะเขาบอกให้ใส่240กรัมอันนี้มันมี500กรัมแล้วก็ใส่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อโอเค แล้วก็
เกลือ
ลองดูแป้งเท่านั้นพี่ดาวใส่เกลือแบบโอ้ยเยอ้ะ
โอ
นิดเดียวไม่เค็มเท่าแพนเค้กดีหรอ
โอ้โหดู น้องสาว
น้องสาวล่ะ
<laughs>
มาตอนเที่ยงก็เป็นเพื่อนแล้ว
ไม่ได้
จิกกะดีจิกกะดีจิกกะดี
ต้องเหนียวเหนียวกว่านั้นปะ
ให้มันเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อย
เดี๋ยวทำไมต้องเหนียวเหนียวหนืดหนืดอ่ะ
มันจะได้เกาะกับไส้กรอก
โอ้ไส้กรอก ไส้กรอก
ไส้กรอกบ้างไม่ใช่ไส้กรอก
ไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอกนี่ชีส
มอสซาเรลล่าชีสทำไมแกะยากจังอะชีสนี่
ใจเย็นเนี่ยโมโหอ๋อเหรอไว้ทองเหรอไว้ทองเหรอเย็นเย็นเลย
นะ นะครับตัดเป็นแท่ง
ต่อเป็นแท่งทำไม
จะได้เสียบไส้กรอก ชึบ
โอเคเป็นแท่งอย่างนั้น
ไหนแล้วไม้ดินเอาไม้เสียบลูกชิ้นดาไปเล่นอีกแล้วชึบ
อันนี้คือชีส
Yes sir อันนี้คือไส้กรอกไม่ใช่แบบนี้หรอไส้กรอกก่อนอันนี้ชีส
โอเค อ๋อไส้กรอกมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็โอเคอย่างนั้น
เนี่ยแล้วก็ไปชุบแป้ง โอ้ยังไม่ได้ตั้งน้ำมันเลย
อ่ะนี่อะไรดา
นี่เกล็ดขนมปัง
โอ้นั่นคือราดไออะไร
แป้งเมื่อกี้ไงที่เรา
แป้งที่เราทำเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ลองเอาไปทอด
นี่มาคลุกอันนี้ก่อน
โอ้ดูดิโอ้
ลุ้นมากเลย
ดูสวยมากเลยอ่ะ
ทอดแล้วนะ
โอ้ย dolly zoom dolly zoom
บิสมิลลาห์
dolly zoom โอ้ย มันเกรียมแล้วอ่ะ สวยมากดาหอมมากดูดิ ดินชอบอ่ะดาดูดิ โอ้ โหน่ากินอ่ะ ดาลองกินแล้วดาลองกิน
ให้ดาลองเหรอ
เออนี่รายการของดาไม่ใช่รายการดินโอ้ยเอ้ยมันน่ากินมากเลยนะดูดิมันเป็นชีสกับไส้กรอกแล้วก็แป้งแล้วก็โอ้
ร้อน
ทุกคน
ยืดโอ้
โอ้โห อะไรวะเนี่ย อร่อยไหม
เอาแบบเอาซอสมาราด
ไหนดินลองดิไหนลองดิ
อืมเอ้ยนี่ได้เอ้ยพี่ดาได้ได้เออเมื่อกี้ได้
อื ม
อะไร
อร่อย อร่อยมากเลย แบบนี้เหรอ dolly cheese เอ้ยไม่ใช่อะไร
ดอลลี่ corn dog ที่พระเอกสตาร์ทอัพที่แม่นางเอกยายนางเอกขายอ่ะ
โอ้
ใกล้เคียงไหมบังเอ้ยพี่ดาพระเอกสตาร์ทอัพ
เหมือนเลย
หมายถึงพระเอกใช่ไหมเหมือน
เหมือน corn dog เลยหน้าดิน เดี๋ยว
ตอนแรกน่ากินตอนนี้อุบาทแล้ว
ASMR อยู่
พอแล้ว
ASMR อยู่ยังไม่ทำไง
ไม่อยู่แล้ว นี่ไส้กรอกอย่างเดียว
อร่อยมาก อร่อยมาก
อะไรของมัน
อร่อยมาก ชิ้นอร่อยมาก
บังอุบาท
มันจะดูน่ากิน
ไม่เลย
ดิ
โอ
โอ้้
ดินต้อง
คลิปนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นควันเต็มบ้านเลยนะครับทุกคนไม่ใช่รายการผมมันเป็นรายการใหม่ของดานะครับรายการทำอาหารแบบนี้เดี๋ยวจะโพสต์ทุกๆวันพุธนะครับเดี๋ยวถ้าชอบก็คือจะทำต่อถ้าไม่ชอบก็คือ เดี๋ยวให้ดาทำรายการล้างรถยนต์ให้ผมแล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับทุกคนจะได้รู้ว่าชอบถ้าไม่กดแชร์เราก็คิดว่าทุกคนไม่ชอบเราก็จะหยุดทำนะครับแล้วก็ทุกๆวันพุธถ้าทุกคนกดแชร์เดี๋ยวจะมีรายการอย่างนี้มาอีกนะครับทุกคน
พี่ดามาปิดคลิปเร็ว
พูดแล้ว
อ๋อพูดแล้ว
ปิดได้แล้วเราจะไปทำอย่างอื่นออก
ภาษาเกาหลี
เสียเสีย
เสียเสียจีน